ได้รับรางวัลกันมาตลอดชีวิตนักแสดงนะคะสำหรับรุ่นใหญ่ชาคริต แย้มนามและจอยศิริลักษณ์ค่ะซึ่งคนหลังนี้บอกเลยว่าดีใจมากกับรางวัลนักแสดงหญิงเจ้าบทบาทยอดเยี่ยมนะคะอันนี้รางวัลพิคเนศวรจากเรื่องบ่วงใบบุญที่เพิ่งอวสานกันไปหมาดๆแต่ว่านี่เป็นการกลับมารับงานแสดงอีกครั้งในรอบเก้าปีค่ะเจ้าตัวบอกว่าแถมเป็นช่วงที่มีวิกฤตโควิด สิบเก้า ด้วยเลยต้องปรับทั้งวิธีการทำงานไปพร้อมกับการดูแลตัวเองคุณจอยมองว่าการเป็นนักแสดงเนี่ยเสี่ยงอยู่แล้วคุณผู้ชมเวลาอยู่หน้ากองก็ต้องถอดแมสนะคะ ไม่ต่างจากคุณชาคริตนะคะบอกว่าดูแลตัวเองไม่ใช่แค่เพื่อตัวเองแต่ว่าเพื่อครอบครัวด้วยรวมไปถึงคนทำงานด้วยกันเนี่ยก็ปลอดภัยกันไปทั้งทีมนะคะ ส่วนคนนี้ค่ะภูมิใจที่สุดนะคะแสดงเรื่องแรกก็เปี้ยงปังเลยโดนใจผู้ชมมากได้หลายรางวัลนะคะหนุ่มหน้าใสกองทัพพีคค่ะเจ้าตัวบอกว่าเข้าวงการถูกจังหวะจริงๆแหมผมมาเล่นละครก็ช่วงโควิด สิบเก้า เลยเหมือนโดนรับน้องนะเพราะลำบากไปทุกทางนะคะะไปฟังเสียงเหล่าดารานักแสดงกันหน่อยค่ะ
ตอนถ่ายทำครับที่ละครเรื่องนี้ถ่ายกันประมาณหนึ่งปีกว่า ก็แทนที่จะถ่ายเวลาระยะเวลาน้อยลงก็ทำให้มันต้องร่นเวลามากกว่าเดิมอีกเวลาทานข้าวก็ต้องน้อยแยกมาทานแล้วก็ช่วงนั้นที่ถ่ายทำอะฮะก็ เป็นช่วงระบาดหนักๆเลยยังไงก็เนี่ยฮะทุกอย่างก็ลำบากกว่าเดิม
ต้องทำ อาร์ ที พี ซี อาร์ ก่อนเข้ากองอะไรเงี้ยหรืออย่างน้อยก็ต้อง เอ ที เค นะครับผมก็ต้องตรวจกันตลอด ซึ่งทำงานทุกวันก็ตรวจทุกวันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างเราก็ต้องคอยดูแลตัวเองด้วยนะครับเพราะเพื่อที่จะไม่ให้เสียเวลาของของกองถ่ายเสี่ยงอยู่ทุกวันเนาะในการในการเป็นนักแสดงอะไรมันก็เลยเห็นความ
ค่ะ
มันเลยเห็นความความสำคัญของการที่ใส่แมส
ค่ะ
ณณตรงนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างที่บอกพอถึงวันหนึ่งก็แล้วแต่ผมมีทางเลือกเพราะจริงๆแล้วการใส่วันหนึ่งเขาบอกให้ถอดถ้าเราใส่ไว้มันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไร
ค่ะ
ใช่ก็ก็อยู่ที่อยู่ที่การพิจารณาของของแต่ละคน
ในมุมของจอยจอยมองว่าเอ่อไม่ว่าในเรื่องของนโยบายจะเป็นยังไงอะตัวเราเองอะยังมีทางเลือกในการที่เราจะใส่แมสในการที่จะใช้ชีวิตประจำวันอันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละคนถ้าถามในมุมของนักแสดงนะคะจอยก็ยอมรับว่าเรื่องนี้จอยกังวลมากในการทำงานเพราะว่าอาชีพนักแสดงเนี่ยต่างจากอาชีพอื่นพอสมควรอย่างเช่นอาชีพอื่นอาจจะใส่แมสทำงานได้อยู่แต่นักแสดงเนี่ยอย่างถ้าจอยเล่นกับพี่คริสจอยก็ต้องถอดแมสด้วยกัน
เออ ใช่ อือหือ อือหือใช่ ใช่
อีกคนที่เข้าใจปัญหาโควิด สิบเก้า ดีกว่าใครก็คือพิธีกรสาวหมวยคนนี้พี่ไดไดอาน่าค่ะบอกว่าออกจากบ้านไปทำงานก็เสี่ยงโรคระบาดเหมือนกับเราทุกคนนะคะแต่ก็ยังรับเคสช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ด้วยโครงการของเธอก็คือเราต้องรอดค่ะทำมาเป็นปีแล้วช่วยเหลือผู้ป่วยทุกเพศทุกวัยจริงๆทำตั้งแต่หาเตียงให้ไปจนถึงส่งกำลังใจเลยพิธีกรสาวบอกนะคะว่าใจหนึ่งเห็นข้อดีค่ะกับการให้ถอดหน้ากากอนามัยนะคะแต่อีกใจหนึ่งเธอก็บอกแหมกังวลมากอยู่เหมือนกันแต่กังวลยังไงกันบ้างไปฟังค่ะ
การที่เราถอดหน้ากากอะค่ะ มันเป็นสัญญาณที่ดีเพราะเราต้องยอมรับว่า เศรษฐกิจไทยอะค่ะส่วนหนึ่งในการทำให้เราขับเคลื่อนได้คือการท่องเที่ยว ถึงแม้ว่าจะไม่มีการบังคับว่าทุกคนต้องใส่หน้ากากแล้วเนี่ย สองปีที่ผ่านมาเราน่าจะมีความรู้เพียงพอ แล้วเราต้องรู้เองว่า สถานที่ปิด ควรใส่หน้ากาก ตรงไหนถ้าเป็นอยู่ บริเวณนอกอาคารเราอาจจะไม่ต้องใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเราต้องรู้ว่าเออเราไปไปที่ไหนมามันเสี่ยงไหม เราไปที่บ้านมีเด็กเล็ก เด็กเล็กและกลุ่ม ผู้สูงอายุที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน
ล่าสุดทางรัฐบาลก็ไม่ได้ประกาศชัดนะคะว่าให้ถอดหน้ากากอนามัย แต่ว่ากระทรวงสาธารณสุขบอกว่าหากยังใส่หน้ากากไว้ก็จะดีที่สุดค่ะ นอกจากนี้ยังต้องดูเป็นเคสไปดูแต่ละพื้นที่ไปด้วยนะคะ ซึ่งผับบาร์คาราโอเกะก็เริ่มเปิดดำเนินการได้แล้วในพื้นที่สีฟ้าแล้วก็สีเขียวตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคุณผู้ชม ซึ่งให้จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ไม่เกิน ยี่สิบสี่ นาฬิกานะคะ ยังงดการใช้แก้วร่วมกัน และหากให้บริการที่ใกล้ชิดกับลูกค้าจะต้องสวมหน้ากากอนามัยด้วยค่ะ